สวยมากๆ ผ้าสวยๆ ผ้างามๆ สีชมพู ยกมุกสีเงิน ยกมุกสีชมพู สวย สวยมากๆ <laughs>
ขอดู 16 กับ 18 หน่อยครับ
ผ้าสวย ผ้างาม ผ้าทออย่างดี ทอแน่น ทอหนา ทอละเอียด สวยมากๆ เอารหัส เลขประจำตัว
เลขประจำตัว 4
เลขประจำตัว 4 พารา 650
เลขประจำตัว 4 พารา 650
650 ใส่ 16 ใส่ 16 ใส่ 18 16 นี่คือจั่งเบิ่งซุมื้อซุมื้ออยู่ <laughs> ผู้เก่านั่นล่ะเบิ่ง ขะน้อยอย่าลืมมาเอายกไปของเก่าเด้อ รหัส 16 เลขประจำตัว 4